ก็เป็นเกมที่ เร้าใจมีทุกรสชาตินะคะ จริงๆ ครึ่งแรกก็เราโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็พอครึ่งหลังเราก็ออกมาตี ตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง โดยที่เป็นลูกแรกของปรเมศ อาจวิไล ที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก แล้วก็เป็นลูกที่สวยงามมาก นะคะ แล้วก็มาต่อด้วยลูกที่สอง สองหนึ่ง ก็เป็นการยิงของ พีรดล
สารัตครับสารัตครับ
ตังสารัตใช่ไหมพี่ก็มาแล้วตังสารัตอยู่เย็น
ตังตังยิงครับ
โอ้ยพี่เหนื่อยไปหมด ก็นึกว่าจะจบอย่างนั้นน่ะเออ ก็ทำ เพราะว่าถ้าจบ สองหนึ่ง มันก็ น่าจะเป็นอะไรที่ดี แต่ก็ในที่สุดก็เวียดนามก็มาตีเสมอได้ สองสอง ค่ะ แต่ก็เป็นเกม away เกม เกมเยือน ที่นี่ก็ถือว่าเล่นได้ยาก ก็ต้องแฟนบอลเวียดนามก็เยอะมาก มี passion มีศรัทธาเยอะมาก ก็เป็นงานที่เราก็ต้องกลับไปวันที่ สิบหก ที่จะได้แชมป์ก็คือก็อยากชนะ แต่ถึงแม้ว่าจะเสมอก็ น่าจะเป็นผลดีใช่ไหมคะ เสมอเราก็ยังได้แชมป์ใช่ไหมคะ แต่ก็อยากจะชนะนะ ก็ต้อง ต้องคงต้องเอาความอันเนี้ยไปแก้ให้ดี ยังไงก็ตามก็ ยังเป็นแมตช์ที่น่าประทับใจ เนื่องจากว่าเวียดนามตั้งแต่เล่นมาใน เอ เอฟ เอฟ เนี้ยยังไม่โดนยิงประตูเลย มีทีมชาติไทยยิงเขาได้เป็นครั้งแรก สอง ประตูนะคะ
เสียดายไหมครับ ลูกสุดท้ายที่
มากๆนะ
ที่น่าจะได้สามสอง
น่าจะได้ สามสอง สี่สอง
แต่
นะก็
ถามว่าผลตรงเนี้ยคุณแป้งพอใจหรือยังครับ กับที่มาเยือนครั้งนี้
พอใจสำหรับมาเยือนนะคะ แต่จริงถ้ามันจบ สองหนึ่ง หรือ สามสอง ก็จะเป็นแต้มที่ทำให้คนไทย แฟนบอลชาวไทยมีความสุขมากกว่านี้แต่
ลูกทีมสู้สุดใจขนาดนี้ครับมีรางวัลอะไรให้ลูกทีมบ้างครับ
สู้มากนะ ค่ะ ก็มีการอัดฉีดไป เดี๋ยวจะเปิดเผยตัวเลขนะคะ
เราถามบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับคุณแป้งตอนตอนพักครึ่ง
ค่ะ
มีมีอะไรที่พูดคุยกันในระหว่างที่ ที่แล้วมันกลับมาได้ด้วย
ค่ะก็มีการ พูดคุยกันนะคะ ว่า ว่ายังไงเรา เราต้องทำให้ได้ ถึงแม้นี่จะเป็นสนามของเขา เพราะเราเคยเป็นแชมป์ แล้วก็มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีลูกหนังของสองชาติ คือทีมชาติไทยและก็ทีมเวียดนามเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี ยังไงเราต้องกู้กลับให้ได้ ต้องไม่เสียกำลังใจ ทุกคนต้องเชื่อมั่นด้วยกัน ถึงแม้วันนี้ ธีรศิลป์แดงดามุ้ยจะเจ็บ เล่นไม่ได้นะคะ แล้วก็ <coughs> มีความกดดันสูง เนื่องจากว่าผู้เล่นไทยติดใบเหลืองอยู่ถึง ห้า คนด้วยกัน แต่ก็ยังโชคดีที่ทั้ง ห้า คนนั้นก็ไม่โดนใบเหลือง ทำให้มาเล่นต่อได้ในรอบ final
ช่วย
final
ครับผมอยากจะให้ช่วยปลุกกระแสแฟนบอลในนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับคุณแป้ง
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าตั๋วก็โซเอาแล้วใช่ไหมคะ ไม่คิดว่ากำลังใจพลังเชียร์ของแฟนบอลสำคัญมากนะคะ อย่างนี้ก็เห็นนะคะว่าแฟนบอลเวียดนามนะคะก็มีเปิดไฟฉายซึ่งเป็นบรรยากาศที่ เห็นแล้วก็ยังขนลุกอยู่ดี แต่ไม่เชื่อว่าบรรยากาศนี้มีอยู่ในตัวผู้เล่นคนที่สิบสองคือแฟนบอลชาวไทยเสมอ แฟนบอลชาวไทยไม่เคยเชียร์บอลแพ้ชาติไหนนะคะ ก็วันที่สิบหกนะคะก็ ต้องขอพลังใจนะคะสนามก็จุแค่ สองหมื่น ก็ขอให้เข้ามาให้เต็มซึ่งทราบว่าขณะนี้เต็มแล้วนะคะขอให้ดูทางทีวีถ้าถ้าเข้ามาสนามไม่ได้นะคะแล้วก็ร่วมนะคะส่งพลังใจนะคะ ให้กับ ทีมชาติไทยในที่สุดเราก็มาถึงรอบ final แล้วก็เป็น final ในฝันของพวกเราด้วยนะคะคือเราในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki เราไม่ได้พบกับเวียดนามมาถึง สิบห้า ปี และก็เป็น สิบห้า ปีที่รอคอย ในฐานะที่ ranking ของเราอยู่เบอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่ำกว่าเวียดนามที่เบอร์ เก้าสิบหก ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นศึกของศักดิ์ศรีลูกหนังของอาเซียนอย่างแท้จริง ก็ดีใจนะคะที่เสมอก็ยังดีใจ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนบอลเวียดนามนะคะที่แป้งเดินก็ยังให้กำลังใจอยู่
โอ้
ทำบอลจนเหนื่อยแล้วเนี่ย จะเป็นลมแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมครับคุณแป้ง
ตอนแรกก็ใส่เสื้อสีดำใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยวันนี้สีดำอาจจะเป็นสีไม่นำโชคก็เลยเอาเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินมาใส่ก็ทำทุกวิถีทาง
สายมูก็มา
ขอบคุณมากนะขอบคุณผู้สื่อข่าวสายกีฬานะคะช่วยนำเสนอข่าวให้แฟนบอลชาวไทยทราบนะก็มีหลายประเด็นร้อนประเด็นดราม่าในสนามก็มีสมควรแต่ก็อย่างจบเกมแล้วก็มิตรภาพก็ยังสำคัญที่สุดนะคะ ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณแป้งครับ
เดี๋ยวไปทานที่ไหนกัน เสียดายอ่ะ
นิดเดียว
มากๆเลยค่ะขอบสนาม
นิดเดียวลูกนั้นน่ะ
นิดเดียวนิดเดียวครับ
ไม่แต่ว่าเสียเสียเสียดายลูกที่เขา